โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับต้นขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับ ครับวันนี้อยู่กับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ meta ใน patch ใหม่นะ season สิบแปด นี้นะมีอะไรปรับเปลี่ยนกันไปบ้างนะครับ ตั้งแต่มีวอร์ดเข้ามาในเกมนะลิกเตอร์โดน nerf นะครับไอรี buff อะไรต่างๆเข้ามากมายเนี่ยมาดูว่า patch นี้เนี่ย meta มันเป็นรูปแบบไหนกันนะครับมารับชมกันเลยดีกว่านะฮะครับอันนี้ก็จะเป็น rank tier ที่ดอยเพิ่งทำใหม่มานะครับก็เป็นของวันที่ แปด เดือน สี่ นี้นะไม่รู้ว่าตรงกับวันที่ลงคลิปเท่าไหร่นะครับใน patch นี้เนี่ยดอยจะให้ตัวน่าแบนสี่ตัวหลักๆนะครับก็จะเป็นสี่ตัวนี้ทั้งไอรินะครับไอริเป็นอ่า offlane ที่น่าจะเรียกได้ว่า late game แล้วแบกได้นะครับ damage เวอร์วังอลังการนะเข้า fight ง่ายเล่นไม่ยากมากนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดอยมองว่า late game overpower มาก late game คือจัดการได้หมดนะครับตัวหาตัวสู้ยากตัวต่อมาก็คือคีร่าครับคีร่ายังคงเป็น jungle ที่เรียกได้ว่า late game มาก็แรงเวอร์วังอลังการเหมือนกันนะครับแต่มีข้อเสียเรื่องของต้นเกมที่ไม่เก่ง ตัดกันมาครับที่ตัวของ อาร์ อี นะถึงแม้จะโดน nerf มาดอยก็ยังรู้สึกว่ายังยังคงเป็น jungle ที่ต้นเกมโกงที่สุดในเกม ก็คือต้นเกมไม่มีตัวไหนที่ อาร์ อี สู้ไม่ได้เวลสองคือ อาร์ อี กินขาดทุกตัวสามารถ gank ได้ไว invade ได้ไวนะครับแล้วก็เดินเกมได้ไวที่สุดในเกมสำหรับ อาร์ อี แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ดอยมองว่าถ้าเกิดอยู่ในมือคนเล่นเป็นเนี่ยอันตรายมากๆนะสำหรับ อาร์ อี นะฮะนะครับตัวต่อมาครับอย่างซิปครับดอยยังคงมองว่าซิปยังคงเป็นตัวที่อันตรายเหมือนกันในตำแหน่งของโรมิงมันปรับเปลี่ยนรูปแบบของการเล่นเกมได้นะครับเปลี่ยนให้ตัวที่ช้าๆเป็นตัวที่เร็วได้เปลี่ยนให้ตัวที่ขาตายก็เป็นตัวที่มี skill หนีได้ อย่างเช่นตัวพวกตัวขาตายต่างๆเนี่ยพอมีซิปอยู่ในทีมเนี่ยมันก็จะมีโอกาสรอดมากขึ้นนะดอยมองว่าซิปเป็นตัวหนึ่งที่อันตรายเหมือนกันหรือไม่การคุมเด็กการคุมอะไรเงี้ยซิปสามารถคุมเด็กได้ดีมากๆนะครับประมาณนี้นะสำหรับตัวที่รองมาที่ดอยมองว่าน่าแบนสามตัวก็จะมีซาต้าลอริออนแล้วก็ตีมี่นะสามตัวนี้ดอยมองว่าน่าแบนรองลงมา แต่ว่าถ้าหลักๆเนี่ยถ้าจะแบนเนี่ยพยายามแบนเป็นพวกสี่ตัวที่ดอยพูดมาก่อนดีกว่ามันจะง่ายกว่าเวลาจะ draft ตัวแล้วเพราะสี่ตัวนี้ค่อนข้างเก่งมากนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ถ้าหลุดมาก็นำให้ pick นะครับค่อนข้างเก่งนะสี่ตัวนี้โอเคนะครับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวหลักๆนะที่มีการปรับเปลี่ยนไปใน meta นี้ว่ามีตัวอะไรปรับเปลี่ยนกันไปบ้างนะมารับชมกันเลยดีกว่านะฮะตำแหน่งแรกครับมาดูที่ตัวของริกเตอร์กันบ้างครับริกเตอร์ใน patch นี้เนี่ยดอยปรับมันลงไป tier A ครับเมื่อก่อนมันเป็น double S เลยนะครับคือดอย nerf ลงไปเหลือ tier A เลยเนื่องจากการ nerf ของมันเนี่ยค่อนข้างหนักมากในส่วนของ skill หนึ่งนะของดาบน้ำเนี่ยช้าลงเยอะนะครับแล้วก็ต้นเกมมันอ่อนลงเยอะด้วยจากดาบพุ่มหญ้าที่มัน damage เหลือ สามเปอร์เซ็นต์นะครับต้นเกมมันไม่ค่อยเก่งลิกเตอร์ใน patch นี้นะครับเพราะงั้นในตำแหน่งของ offlane เนี่ยดอยมองว่าดาบน้ำมันก็ไม่เก่งการเดินเติมเกมมันก็ค่อนข้างช้า คือมันเติมเดินมาไวก็จริงแต่ว่าดาบมันไม่ได้พุ่งมาไวไงทำให้จังหวะการล้วงจังหวะการจะเดินมาเติมของลิกเตอร์ใน offlane เนี่ยค่อนข้างอ่อนลงนะครับการดวลเลนมันก็อ่อนลงมาทำให้ดอยมองว่าลิกเตอร์ใน patch นี้เนี่ยเล่น offlane ยังไม่ค่อยดุเท่าไหร่นะครับเนี่ยไม่แบบไม่ได้ขี้โกงเหมือน patch ก่อนๆเลย คือมันกลับมากลายเป็น fighter ช้าๆ ใครนึกไม่ออกมันคล้ายๆแบบวันเดอร์อะไรเงี้ยอาจจะล้วงเก่งกว่าวันเดอร์นิดนึง แต่มันก็แบบค่อนข้างช้าอยู่ในในตำแหน่งของ offlane นะ เพราะงั้นดอยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ใน patch นี้ ถ้าให้เปรียบเทียบกับตัว top tier เนาะ ลิกเตอร์จะดู drop ลงไปมากนะครับแต่ว่าถ้าให้มองอีกมุมหนึ่งในตำแหน่งของโรมมิ่งดอยยังมองว่าลิกเตอร์โรมมิ่งยังคงเป็นประมาณ rank S ได้อยู่นะถึงแม้ว่ามันจะต้องออกของ damage บ้างแต่ว่าลิกเตอร์ในโรมมิ่งเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่สามารถยึดพุ่มได้เก่งมากนะเพราะงั้นการที่เรามีลิกเตอร์อยู่ในทีมในตำแหน่งของโรมมิ่งเนี่ยมันสามารถยึดพุ่ม L ซ้าย L ขวาอะไรอย่างงี้ได้ค่อนข้างง่ายนะถึงแม้มันจะโดน nerf เรื่องของท่าสองลงไปท่าหนึ่งลงไปเนี่ยมันก็ยังคงเป็นตัวที่ยึดพุ่มเก่งแล้วก็เช็คพุ่มได้เก่งเช่นกันเพราะมันมีท่าเคาน์เตอร์มีท่างัดอะไรเหมือนเดิมถึงแม้ว่าท่าเคาน์เตอร์มันอาจจะวิ่งช้าลงค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยก็ทำให้ดอยมองว่ามันยังคงเล่น roam ได้เก่งเหมือนกันสำหรับลิกเตอร์นะครับประมาณนี้ต่อมาครับมาดูที่ตัวของไอริกันบ้างนะฮะครับก็สำหรับไอริเนี่ยใน patch นี้ดอยมองว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโกงมากนะในช่วง late game นะคือต้นเกมมันอาจจะไม่เก่งเท่าไหร่ก็จริงนะแต่หลังจากที่มันเริ่มได้ของเริ่มมีดาบแดงเริ่มมีโอมิอาร์มอะไรเงี้ย damage มันค่อนข้างเวอร์แล้วแล้วมันก็เป็นตัวที่ sustain เลือดได้ค่อนข้างแรงมากนะดูดเลือดที่พันกว่าขนาดมีตัดเลือดดังดอยรู้สึกมันดูดเลือดแรงเลยนะฮะแล้วก็ skill ต่างๆมันค่อนข้างดีนะมันเป็นตัว offlane ที่สามารถเอาตัวรอดคนเดียวได้ดีมากนะครับคือการที่มันโดนลุมเนี่ยปาถ้าดาวกระจายมันมันทำสามารถทำให้ตัวมันทั้งหนีได้ไวแล้วก็เข้าไปล้วงได้ไวเช่นกันนะดาวกระจายมันไกลมากนะครับแล้วก็การที่ปาโดนหลายตัวมันทำให้มันสามารถสไลด์ได้บ่อยเพราะงั้นการที่มีคนมาไล่ไอรีเยอะๆในตำแหน่งของ offlane เนี่ยมันทำให้ไอรีเนี่ยมันมีลูกเล่นหรือความพริ้วเพิ่มขึ้น สามารถวิ่งหนีได้ง่ายเร็วเหมือนพอๆกับนาคอสเลยนะเวลาโดนไล่เนี่ยเพราะแบบใครจะวิ่งเข้ามา carry วิ่งเข้ามามันปาท่าหนึ่งอัดนะครับแล้วก็เอาท่าสองวิ่งหนีดีไม่ดีมันสวนได้ด้วยซ้ำนะมันรีเลือดค่อนข้างแรงมากเพราะงั้นไอริจะเป็นตัวหนึ่งที่ยืน offlane ได้ค่อนข้างแข็งมากในช่วง late game นะมีตัวที่สู้กับมันได้ค่อนข้างน้อยมากนะครับหรือจะลุมมันทั้งทีเนี่ยต้องแบบหาตัวที่ได้เปรียบมันไปลุมนะอย่าเอาพวกเอลสูโจ๊กเกอร์อะไรตัว burst แรงๆแรงอะไรมาล้วงนะล้วงไอริลำบากเพราะตัวไอริเนี่ยมันมี ulti ที่สามารถกัน damage ได้ค่อนข้างดีมากนะครับประมาณนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจุดแข็งไอริดอยมองว่าเป็นเรื่องของ damage จริงนะที่ค่อนข้างเยอะนะครับการรีเลือดค่อนข้างเยอะระยะตีที่ไกลนะครับแล้วก็ skill หนึ่งเนี่ยที่สามารถต่อคอมโบได้เรื่อยๆเนาะก็ทำให้ตัวไอริเนี่ยมันทั้งง่ายแรงแล้วก็แบกได้ดีมากช่วง late game นะสำหรับไอรินะครับประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่ดอยมองว่าถ้าใครเห็นว่ามันหลุดนะครับ draft มาเล่นนะเป็นตัวที่เก่งมากใน patch นี้นะครับต่อมาครับเรามาดูตำแหน่งของ carry กันบ้าง carry เนี่ยดอยจะขอยกตัวแรกเลยครับก็คือตัวของราวิลนะครับก็สำหรับราวิลใน patch นี้เนี่ยดอยมองว่ามันค่อนข้างยิงแรงขึ้นเล็กน้อยนะจากแอนิเมชันที่เปลี่ยนไปของกระสุนนะมันทำให้ damage มัน burst เร็วขึ้นนะครับนี่ดอยไม่พูดรวมถึง bug ที่ดอยเคยสอนในคลิปไปนะอันนั้นไม่เกี่ยวนะคือมันไม่มี bug มันก็ยังคงแรงอยู่ดีนะครับเพราะงั้นบวกกับพลังแฝงอันใหม่นะ Holy Summoner ที่ปรับเข้ามาเนี่ยมันทำให้ตัวของลาวิลค่อนข้างยิงแรงมากๆนะใน patch นี้คือมันแทบจะดวลยืนยิงชนะทุกตัวนะถ้าเกิดใครแบบเริ่มยิงพร้อมกันเนี่ยมันยิงชนะทุกตัวเลยบวกกับมันสามารถแจก damage ไปทั่วๆ fight ได้ดีได้อย่างเช่นการแบบมี fighter หลายตัวมันกดยิงท่าหนึ่งยิงโดนสามตัวพร้อมๆกันมันสามารถแจก damage ได้ดีมากอะไรประมาณนี้ดอยมองว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างยิงแรงครบเครื่องนะมีทั้ง stun slow นะครับเปิด fight จาก ulti อะไรอย่างนี้ ดี พี เอส ค่อนข้างสูงมากนะครับหรือ skill poke ก็มี skill burst ก็มีเนาะก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่ดอยแนะนำว่าถ้าใครอยากจะหา carry เก่งๆสักตัวนะครับแล้วก็ทำ damage team fight ได้ดีเนี่ยดอยบอกเลยว่าตัวของลาวิลนี่น่าสนใจมากนะครับก็สำหรับคนที่หาตัวแก้ทางนะครับก็คือลาวิลเนี่ยจะแพ้ทางตัวของไวโอเลตนะฮะเนื่องจากระยะยิงไวโอเลตมันได้เปรียบกว่านะสามารถนำไวโอเลตเนี่ยมาแก้ทางตัวของลาวิลกันได้ แต่มันไม่ได้แก้กันขาดมากนะแต่ว่าถ้าจะให้เลือกตัวอะไรสักตัวมาสู้กับลาวิลเนี่ยดอยมองว่าตัวของ ไวโอเลตก็สู้ได้ดีเหมือนกันนะครับ ต่อมาครับตัวที่เพิ่มเข้ามาใน meta นี้อย่างทอนนะทอนทอนใน patch นี้เนี่ยไม่มี bug นะแต่ว่าก็ปรับมาค่อนข้างดีมากนะท่าสองเนี่ยสไลด์ยิง เก้า เมตรนะเหมือนไวโอเลตเลยอะไรอย่างนี้นะแถมมันน่าจะเป็นตัวที่ stun ล็อกเป้าไกลสุดในเกมแล้วตอนนี้นะแถม stun หมู่ได้ด้วยนะครับก็ถือเป็นตัวที่น่าสนใจมากสำหรับทอนเนาะโดยมองว่า patch นี้มันเล่นง่ายนะครับแล้วก็ damage มันก็กลางๆไม่ได้แรงเวอร์แต่แรงแล้วนะครับแล้วก็มี skill ความสามารถในการไหลด้วยเป็น carry ที่ถ้าเกิด late game ปล่อยฟรีมันนานมันไหลตายหมดทั้งตี้ได้นะก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่อันตรายมากใน patch นี้ดอยมองว่าเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดเราเกมทรงๆมาเนี่ย late game ได้เข้า teamfight ดีๆอาจจะไหลชนะ teamfight ง่ายๆเหมือนกันนะสับทอนใน patch นี้นะก็ประมาณนี้ในการสับทอนนะฮะนะครับก็สำหรับไฮเตะใน patch นี้เนี่ยดอยมองว่าเป็นตัวที่กลางๆที่สุดแล้วคือไฮเตะจะเป็นตัวที่ไม่ค่อยแพ้อะไรเลยแต่คือไม่ได้ชนะใครขาดเหมือนกันแต่ว่าแบบจะไม่ค่อยแพ้ใครเลยนะครับเนื่องจากมันชนะทาง fighter ค่อนข้างเยอะนะไฮเตะเหมือนเดิมนะมันชนะพวกลิกเตอร์ฟอร์เรนนะครับไอริอะไรเงี้ยไฮเตะน่าจะเป็นตัวเดียวนะที่ไม่ค่อยกลัวไอริใน patch นี้นอกนั้นส่วนใหญ่เขาจะกลัวไอริกันหมดไอริมันค่อนข้างโกงมากนะ patch นี้ถ้าเกิดมันหลุดมาเนี่ยไม่มีตัวไหนเถียงมันได้นอกจากไฮเตะแล้วแต่ว่าไฮเตะเนี่ยเป็น pick ที่ค่อนข้าง safe ที่สุดนะใน patch นี้ในของ carry นะเพราะงั้นก็ถ้าใครนึกอะไรไม่ออกกดไฮเตะมันก็ได้ไฮเตะมันค่อนข้างง่ายนะครับง่ายแบบง่ายเลยนะแต่ว่าก็ฝึกกันใช้ท่าหนึ่งให้แม่นๆหน่อยก็น่าจะเล่นไฮเตะได้ดีก็น่าจะประมาณนี้สำหรับการ draft ไฮเตะนะพยายาม draft มาตายให้ศัตรูมี fighter หรือตัวล้วงที่อันตรายอันตรายเนี่ยหยิบไฮเตะมาจะใช้ได้ดีนะครับประมาณนี้นะครับมาต่อตำแหน่งของ mid lane กันบ้างครับ mid lane นะครับก็สำหรับ mid lane เนี่ยดอยมองว่าซาต้าจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดใน meta นี้เก่งที่สุดนะฮะ คือเก่งมากคือตอนนี้คือไม่มีตัวมาเถียงเท่าไหร่แล้วถึงแม้ว่าลอริออนจะโดน nerf ไปดอยมองว่าซาต้าใน patch นี้ยังคงเก่งกว่าลอริออนค่อนข้างเยอะนะประมาณนึงถ้าสมมติแบบซาต้ามันแบบเต็มร้อยคะแนนซาต้าได้ได้ประมาณแบบเก้าสิบห้าอะไรลอริออนได้ประมาณแบบแปดสิบห้าอะไรประมาณนี้คือมันแบบนำอยู่นิดหน่อยค่อนข้างเยอะอะไรอย่างนี้คือเนื่องจากลอริออนเพิ่งโดน nerf ไปแต่ซาต้ายังคงเก่งเหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับแล้วก็ซาต้าเนี่ยค่อนข้างชนะทางหลายๆตัวใน meta มากๆนะดอยมองว่าถ้าใครเล่นซาต้าเป็นเนี่ยมันหลุดมาแนะนำให้ draft เป็นตัวที่ค่อนข้างมีผลกับ teamfight มีผลกับการเลือกตัวค่อนข้างเยอะนะสามารถหยิบซาต้ามาเพื่อแก้ทางตัวต่างๆในอีกฝั่งได้นะครับได้ดีประมาณนี้นะครับต่อมานะครับสำหรับลอริออนนะครับลอริออนเนี่ยดอยมองว่าหลังจากโดน nerf ไปเนี่ยมันไม่ได้อ่อนลงเยอะขนาดนั้นนะครับมันเปราะขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่าในช่วงเลเวลหนึ่งเลเวลสองเนี่ยถึงแม้ cooldown ท่าสองมันจะสี่วิเนี่ยแต่ก็ไม่ได้มีปัญหามากนะ cooldown สี่วิมันก็ไม่ได้นานมากเพราะส่วนใหญ่เนี่ยตัวของลอริออนมันก็โดดไปนัวนานอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้มีปัญหามากถ้าจะแบบ cooldown จะเพิ่มขึ้นมาสองวิหรือว่าวิครึ่งๆอะไรเงี้ยเพราะงั้นดอยมองว่าลอยออนช่วงต้นเกมยังคงเป็น mage ที่เก่งที่สุดในเกมนะเวลสองนะครับคือถ้าไม่นับเอาอีกเนี่ยลอริออนน่าจะเก่งที่สุดในเกมแล้วถ้าสามตัวที่ดอยให้เวลสองเก่งสุดในเกมจะมีฟอร์เรนฟอร์เรนอยู่ offlane ถูกไหมอาร์อีอยู่ในป่าแล้วก็ลอยออนอยู่ mage นะครับสามตัวนี้จะเก่งสุดในต้นเกมเพราะงั้นลอยออนยังคงเป็น mage ที่เก่งสุดต้นเกมอยู่นะครับเก่งกว่ามาแคนก้าต้นเกมอีกนะคือมันแบบว่าโดดไปเหยียบเนี่ยคือแรงมากนะดอยมองว่าเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าเกิดหลุดมาสามารถหยิบมาใช้เวทต้นเกมได้ดีหยิบมาโดดใส่ป่าในต้นเกมก็ไหวนะคือเวลสองมันเนี่ยสู้ได้ทุกตัวเลยดอยมองว่ายังคงเป็นตัวที่เก่งมากอยู่ดี ulti ก็ยัง cooldown ไวนะครับเสียงเดียวนะตอนนี้ late game มันจะบางมากขึ้นแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนที่เล่น mage เก่งๆ มันไม่ได้มีปัญหามากอยู่แล้วถ้าเลือดจะน้อยลงประมาณ ห้าหกร้อย เพราะถ้าเรากัดจังหวะดีเราก็ยกได้ไม่ได้เสียเลือดบ่อยนะครับดอยก็เลยยังมองว่าลอยออนยังคงเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับประมาณนี้ต่อมาครับเรามาดูตำแหน่งของ Assassin กันบ้างครับ Assassin Assassin ดอยพูดไปแล้วในช่วงตัวหน้าแบนนะอย่างคีร่านะครับอย่างที่บอกนะคีร่าเป็น jungle ที่ดอยมองว่า late game เก่งที่สุดเก่งที่สุดเลยคือ Damage มันมากมากพอที่ต่อให้ศัตรูจะมีทรอยจะมีอะไรมันสามารถปิด combo ได้อ่ามันจะมีตัวแพ้ทางอยู่นิดหน่อยอย่างเช่นพวกเซฟิตนะครับอย่างเช่นพวกวอนเดอร์นะครับแต่ว่ายังมันก็ยังคงเป็น pick ที่ค่อนข้างอันตรายดีมันฆ่า carry ง่ายมากฆ่า mage ง่ายมากฆ่าแทงได้ด้วยนะครับคือ damage มันค่อนข้างสุด แล้วก็มันค่อนข้างเล่นง่ายในช่วง late game นะข้อเสียอย่างเดียวของมันนะอย่างคีล่าเนี่ยก็คือช่วงต้นเกมมันช้ากว่าจะเกิดนะครับคือมันต้องรอที่ประมาณ สาม ชิ้นก็คือต้องได้มันดาบ Z อะไรเงี้ยถึงจะเริ่มมี damage มากขึ้น ตอนมันมี damage ช่วงต้นเกมไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะต้องรอมาแบบดาบ Z มาหมวกมาอะไรเริ่มแรงนะเพราะงั้นคีล่าเนี่ยจะเป็นป่าที่แบกได้ late game ค่อนข้างดีแทบจะที่สุดในเกมแล้วเนื่องจากมันง่ายแรงและก็ยืดหยุ่นที่สุดนะครับประมาณนี้ตัวป่าต่อมาที่เราแนะนำคือเป็นตัวของ อาร์ อี นะครับ อาร์ อี เนี่ยถ้าไปอยู่ในมือคนที่ช่ำๆเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ต้นเกมบุกเกมได้ไวที่สุดในเกมนะคือแบบว่าสามารถทำแผนบุกป่าได้ตั้งแต่เวลสองนะครับ invade ป่ารัวๆได้ เนื่องจากถ้าว่าตามเรื่องของสเกลเนี่ย อาร์ อี มันเก่งมากนะตั้งแต่เลเวลสองเป็นต้นไปนะคือแบบกว่ามันจะอ่อนแบบอ่อนลงถึงขั้นเล่นยากเนี่ยก็ปาไปช่วงประมาณแบบเวลสิบห้าของเกือบตันอะไรเงี้ยมันจะค่อยเริ่มเล่นยากช่วงนั้น แต่ช่วงตั้งแต่ต้นเกมยันของเกือบตันเนี่ยมันเก่งตลอดนะเพราะงั้นทำให้ตัว อาร์ อี เนี่ยมันมีจังหวะให้เล่นได้เยอะมากๆกว่าแบบของจะเต็มอะไรอย่างนี้เพราะงั้นเราว่า อาร์ อี ในช่วงต้นเกมเนี่ยถ้าเราสามารถทำได้เยอะๆเนี่ยมันจะสามารถกดดันทำให้ศัตรูไม่เกิดได้ และเพื่อนเราก็จะ free farm ไปเรื่อยๆนะแล้วก็ อาร์ อี ก็จะได้เกิดมากแล้วก็ snowball ง่ายมากๆถ้าเราเล่นดีๆนะดอยมองว่าเป็นตัวหนึ่งที่อันตรายมาก ถ้าไปอยู่ในมือของคนที่เล่นเป็นเนี่ยถือเป็นตัวหนึ่งที่อันตรายมากสำหรับ อาร์ อี นะครับใน patch นี้ถึงแม้มันจะโดน nerf มาแล้วหลายครั้งนะแต่ดอยมองว่ามันยังคงเก่งมากๆอยู่ดีสำหรับ อาร์ อี นะครับตัวต่อมาที่เราจะพูดถึงคือตัวของลิโป้นะครับลิโป้ถ้าให้วัดกันในเรื่องของความต้นเกมเนี่ยลิโป้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ดอยมองว่าเป็นป่าที่ค่อนข้างต้นเกมมากนะก็คือเก่งมากๆเหมือนอย่างที่ดอยพูดนะคือเก่งมากๆประมาณเวลหนึ่งยันเวลมันเวลสิบสองอะไรมันจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดในเกมแล้วลิโป้คือถ้าเกิดไม่นับ อาร์ อี นะ อาร์ อี น่าจะเก่งกว่าลิโป้หน่อยคือมันเร็วกว่าลิโป้ไปถึงแบบ damage มันแบบจ่ายได้ไวกว่าแต่ถ้าเกิดให้วัดเรื่องความง่ายแล้วก็เรื่องของความยืดหยุ่นเนี่ยลิโป้มันแบบฟาร์มสบายมี ulti ดูดเลือดอะไรอย่างงี้นะครับสามารถบวกได้บ่อย cooldown ท่าหนึ่งไว้นานเนื่องจากเรามีของลด cooldown เยอะเนาะอะไรเงี้ย damage มันค่อนข้างสูงเล่นง่ายครับมีดูดเลือดเยอะนะครับแต่ข้อเสียของลิโป้อย่างที่บอกนะครับมันเป็นตัวที่ช่วง late game ไม่ค่อยโหดมากคือถ้าเราแบบไปเจอ late game แบบพวกไฮยาเตะใครตัวใครเยอะๆเราล้วงแล้วเขาไม่ตายอะไรเงี้ยมันจะยากนะแต่ถ้าเราสามารถ snowball ช่วงต้นเกมได้แบบ damage เราเวอร์มากกดหนึ่งสามทีศัตรูตายเลยอะไรเงี้ยก็คือแบบมันก็สบายๆเพราะงั้นมันจะเอาสามารถมาต่อกรพวก jungle late game หลายๆตัวได้นะเนื่องจากตัวของลิโป้เนี่ยมันฟาร์มค่อนข้างไวมากในช่วงต้นเกมนะครับแล้วก็เกิดไวใช้ของน้อยนะครับเพราะงั้นลิโป้ก็เลยเป็นตัวหนึ่งการที่ดอยเอาให้ขึ้นมา rank S ใน meta นี้นะครับประมาณนี้นะครับก็ตัวต่อมาที่เราจะแนะนำก็คือตัวของซินิเทียนะครับซินิเทียใน patch นี้ซินิเทียน่าจะเป็นป่าที่ดอยมองว่าเหมาะสำหรับการแบกที่สุดแล้วถ้าเกิดไม่นับตัวหน้าแบนคือตัวหน้าแบนบางครั้งมันโดนแบนอย่าง อาร์ อี อย่างคีร่าอย่างเงี้ยบางครั้งมันโดนแบนนะซินิเทียจะเป็นตัวที่หลุดแบนบ่อยนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ดอยมองว่า ค่อนข้างยืดหยุ่นมากนะครับ คือมันเป็นป่า off ที่ดีได้นะ คือสามารถเล่นแบบฟาร์ม off ยาวๆนะครับ solo split push ยาวๆได้นะครับ เก็บ object คนเดียวเก่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Dark Slayer เก็บคนเดียวก็สบาย เก็บมังกรคนเดียวก็ไม่ยากนะครับ อะไรอย่างนี้ดอมว่าเซเทียเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์มากนะในเรื่องของการ sustain นะครับ มีมีดูดเลือดเหมือนลิโป้แต่ว่าอาจจะเกิดช้ากว่าลิโป้นิดหน่อย แต่ถ้าเกิดแล้วหยุดยากนะสำหรับซินเทียก็เป็นตัวหนึ่งเหมือนกันที่ถ้าใครเล่นเป็นดอยแนะนำว่าแบบคีล่าเอาอีกโดนแบนอะไรอย่างนี้เซเทียเป็นตัวหนึ่งที่น่าเลือกมากใน patch นี้นะครับประมาณนี้ ต่อมาครับมาดูตำแหน่งของ support กันมากครับ support นะครับตัวต่อมาอย่างซิปนะครับซิปยังคงเป็นตัวที่ดอยมองว่าเป็นตัวที่น่าแบนเหมือนทุก season นะครับคือมันแบบว่าอันตรายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอม creep อมคนคอมโบกิ้งเข้ากิ้งออกอะไรอย่างนี้ตัวมันค่อนข้างเด่นชัดเรื่องของความขี้โกงเพราะงั้นดอยมองว่าถ้าเกิดเป็นไปได้ใน rank เนี่ยก็แบนมันเถอะนะครับหรือไม่ก็เลือกมันมาเล่นนะมันจะได้เปรียบมากในทีมนะครับต่อมาสำหรับตีมี่นะครับก็ยังคงเช่นเคยนะดอยมองว่าเป็นตัวหนึ่งที่รองลงมาจากหน้าแบนนิดหน่อยแต่ว่าใน patch นี้เนี่ยตัวของตีมี่เนี่ยมันโดน nerf ไปค่อนข้างเยอะเนาะมันไม่เหมือนใน patch ที่แล้วที่มันได้ตังค์ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ patch นี้มันเหลือยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าดอยจำไม่ผิดนะครับก็โดน nerf ไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับดอยมองว่ามันมีหลาย ๆ ตัวที่มันสามารถโถมต้นเกมได้ค่อนข้างเยอะเช่นพวก อาร์ อี ลิโป้อะไรอย่างงี้นะครับมันสามารถแก้ทางตัวของตีมี่ได้ดีคือบุกป่าตีมี่ตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยเวลสองแล้ววิ่งเข้าไปเลยนะครับก็ทำให้ตีมี่มันฟาร์มยากนะครับเพราะงั้นใน patch นี้ดอยจะมองว่าตีมี่เนี่ยโดนลดความน่ากลัวลงไปนะแต่ว่าถ้าสำหรับ rank ที่ยังไม่สูงมากประมาณ Con ต้นๆยันแบบไม่ถึงช่วงกอเลียนเนี่ยดอยมองว่าตีมี่ยังคงเป็นตัวที่อันตรายอยู่ดีเขาหยิบแบบป่า carry มาโดนตีมี่เดินเลี้ยงเงินนำเยอะๆแล้วออกมาตบอะไรเงี้ยมันก็ยังคงอันตรายอยู่ดีนะครับก็แนะนำว่าถ้าเกิดเราแบบว่าเห็นตีมี่หลุดนะครับแล้วก็คิดว่าเราสามารถ control ต้นเกมได้นะครับก็หยิบตีมี่มาแล้วก็หยิบ carry ป่ามาก็ชิวๆนะเอาตีมี่ไปฟาร์มอะไรอย่างงี้นะครับเอาตังมาตบหัวอีกฝั่งอะไรประมาณนั้นนะฮะสัตว์ตีมี่ก็ยังคงเป็นตัวหนึ่งกันที่อันตรายนะครับประมาณนี้นะครับก็สำหรับตัวต่อมาครับที่เราจะแนะนำคือตัวของ Wonder นะครับ Wonder เนี่ยถ้าเกิดให้เปรียบเทียบกันเนี่ยสำหรับ Wonder กับ Lictor ใน patch นี้เราจะเชียร์ Wonder ค่อนข้างเยอะกว่าในตำแหน่งของ Roaming นะเนื่องจาก Wonder เนี่ย skill ค่อนข้างครบเครื่องนะมีทั้ง hook นะครับมีทั้ง skill เปิด fight skill เกาะนะครับ skill โล่กัน damage นะ skill poke ระยะไกลจากโล่นะครับหรือ ulti นะครับมี stun หมู่สร้างโล่หมู่นะวิ่งเพื่อนวิ่งไวอะไรอย่างเงี้ยนะคือมันค่อนข้างครบเครื่องมาก ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ดอนมองว่าเหมาะสำหรับโรมมิ่งใน patch นี้มาก แล้วก็มีตัวที่หาแทนได้ยากเนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีลิกเตอร์มาเป็นตัวเปรียบเทียบนะแต่ patch นี้ลิกเตอร์โดน nerf ไปค่อนข้างเยอะทำให้วันเดอร์ดอยมองว่าน่าสนใจมากกว่าลิกเตอร์มากนะใน patch นี้ในตำแหน่งของโรมมิ่งนะครับตัวต่อมานะครับอย่างลิกเตอร์นะครับลิกเตอร์ลิกเตอร์อย่างที่ดอยบอกไปนะครับมันคงเป็นตัวที่ยึดพุ่มได้อันตรายที่สุดนะครับก็คือแบบว่าแบบถ้ายึด L ซ้าย L ขวาได้เนี่ย mage หรือ carry อะไรเดินผ่านเนี่ยก็ต้องโดนงัดฟรีแล้วเพราะงั้นตัวมันจะเป็นตัวที่ยึดพุ่มได้อันตรายมาก แล้วก็สามารถเช็คพุ่มเองได้ด้วยนะครับอะไรประมาณนี้แต่ว่าข้อเสียคือมันไม่ไม่ได้วิ่งไล่ฆ่าได้โหดเหมือนเมื่อก่อนดอยเลยให้ไว้แค่ rank S ธรรมดาไม่เป็น rank แบบ double S นะสำหรับลิกเตอร์นะครับประมาณนี้ อันนี้เป็นช่วงแถมนะก็มาพูดถึงตัวของ rank F ตัวใหม่ของเรากันนะครับอย่างลินดิสนะครับลินดิสลินดิสเนี่ยตอนแรกดอยนั่งทำการคิดมาตั้งนานแล้วว่าตัวอะไรนะครับควรจะลงไป rank F ตัวต่อไปแล้วจริงๆลินดิสถ้าถามดอยมันไม่ได้อ่อนขนาดนั้นนะมันไม่ได้อ่อนขนาดอยู่ rank F แต่ว่า ถ้าให้เปรียบเทียบในเรื่องของหน้าที่นะครับหน้าที่มันทั้งหมดเลยคือไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งของ carry ด้วยกันเองมารีน carry ก็ไม่โดดเด่นคือเล่น carry เนี่ยไม่โหดแน่นอนต้องเล่นป่าซึ่งถามว่าป่าอย่างลินดิสเนี่ยมีตัวทดแทนได้ไหมมีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นวิปนะครับเฟนิกเอเลนดอร์นะครับทอนอะไรก็ตามเนี่ยมีตัวทดแทนตัวของลินดิสได้ค่อนข้างเยอะบวกกับสมัยนี้เนี่ยตัวล้วง carry ขาตายเยอะมากนะครับ อาร์ โอ อี ไอลินะครับแบบคีล่าอะไรก็ตามตัวล้วงเยอะมากมันทำให้ตัวของอาลินดิสเนี่ยใน patch ผ่านๆมาเนี่ยไม่เคยโดน buff อะไรเลยดอยมองว่าเป็นตัวที่ไม่ค่อยเหมาะสำหรับการ draft มาเล่นเท่าไหร่คือมันแบบ draft มาแล้วมันแก้ง่ายมากคือเจอแบบ draft ลินดิสมาปุ๊บน่ะรู้เลยว่าตัวอะไรแบบกดอะไรมาแก้ได้บ้างคือมันตัวแก้เยอะมากนะครับบวกกับลินดิสเนี่ย patch นี้เนี่ยมันเมื่อก่อนเนี่ยลินดิสเขา draft มาเพื่อแก้ตัวของเอนดอร์กันแต่เอนดอร์เนี่ยมันโดนแก้ง่ายแล้ว patch นี้โดนแบบโดนวีล่าก็แก้เอนดอร์ได้แบบมีป่าหลายตัวสามารถสู้กับเอนดอร์ได้ทำให้ตัวของลินดิสเนี่ยแทบไม่มีความจำเป็นเลยในการ draft มาเล่นนะดอยก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้ draft ตัวลินดิสมาเล่นเท่าไหร่มันเป็นตัวที่โดนแก้ง่ายมากแพ้ทางเยอะนะครับแล้วก็ความเก่งมันเนี่ยไม่ค่อยคุ้มสำหรับการเสียเวลาไปเล่นซะเท่าไหร่นะถ้าเปรียบเทียบกับตัวอื่นใน meta เนี่ยดอยมองว่าตัวอื่นเนี่ยเล่นแล้วเกิดง่ายกว่าเหนื่อยน้อยกว่าแล้วก็ได้ดาวเหมือนกันอันนี้ดอยไม่ใช่จะแบบว่าแบบบูลลี่ตัวลินดิสแต่ว่าดอยมองว่ามันแบบตัวมันอย่างนั้นจริงๆนะใน patch นี้จนกว่ามันจะโดน buff ขึ้นไปอีกสักหน่อยดอยมองว่ามันควรจะโดดเด่นมากกว่านี้ถึงจะกลับไปอยู่ใน meta ได้สำหรับลินดิสนะครับประมาณนี้ครับก็เป็นไงบ้างสำหรับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ meta ในวันนี้นะถ้าเพื่อนมีความคิดเห็นอะไรเนี่ยก็สามารถใส่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้นะหรือถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะหรือถ้าเพื่อนเนี่ยมีคลิปอะไรอยากให้ดอยทำก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เช่นกันนะครับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน